มาตอบคำถามเพื่อนๆนะครับที่ถามว่าตัว MASARU SCDS สองหนึ่งศูนย์ ตัวนี้นะครับมีราคาเท่าไหร่บ้างนะครับในชุดนะครับก็จะมี สอง แบบนะครับแบบแรกเป็นแบบตัวเปล่านะครับตัวเปล่าเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้ตัวตัว MASARU นะครับตัวสว่านนะครับสว่านห้าหัว แล้วก็มีหัวเสริมให้อีก สี่ หัวนะครับมีหัวจับดอกสว่านนะครับหัวยิงชิดติดผนัง หัวจับดอกหกเหลี่ยมนะครับแล้วก็หัวเข้าข้องอนะครับแบบนี้นะครับหัวที่ห้านะครับจะอยู่ตัวเครื่องเป็นหัวแม่เหล็กนะครับชุดตัวเปล่าเนี่ยที่เพื่อนๆได้นะครับก็จะได้ตะขอมาด้วยนะครับพร้อมดอกไขควงมาให้อีก สาม ดอกนะครับราคาเนี่ยราคาตัวเปล่าก็อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับถ้าเพื่อนๆอยากได้ครบชุดนะครับมีแบตเตอรี่มาให้ด้วยก็จะเป็นแบตเตอรี่ตัว สอง แอมป์นะครับเพิ่มมาให้ด้วยแล้วก็ที่ชาร์จนะครับราคาก็จะอยู่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาทครับราคาค่อนข้างคุ้มนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆไปซื้อแยกนะครับเนี่ยหัวแต่ละหัวเนี่ยก็ราคาประมาณหัว หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็ตัวตะขอเหล็กเนี่ยผมจำได้นะครับรุ่นอื่นก็จะซื้อก็ประมาณตัวหัวละประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาทนะครับตัวตัวเหล็กครอบฝาครอบแบบนี้นะครับตัวนี้มาให้ครบๆเลยนะครับราคาตัวเปล่าเริ่มต้น หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับผมปักตะกร้าด้านล่างไว้แล้วนะครับและมีคำถามข้อสงสัยก็สามารถพิมพ์ ถามได้เลยครับ